สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังเข้าสู่ พื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่อำเภอแม่สะเรียง ครับถึงจุด ชมวิวห้วยกุ้งนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ผู้คนชอบ ขึ้นมาแล้วก็ชมวิวชมหมอกนะครับ ตอนนี้เรามาเบิกฟ้าใหม่กันอีก พื้นที่หนึ่งซึ่ง มีชนเผ่าหลายภาษามาก ครับเส้นทางก็ยังคดเคี้ยวเหมือนเดิมนะครับอาจจะ หักศอกมากกว่าเดิม เส้นทางนี้ถ้าวิ่งไปจนถึงตัดไปหาเส้นตรงแล้วจะ มีวนอุทยานสองแห่งที่สำคัญนะครับทางซ้ายมือจะเป็นอุทยานลุ่มน้ำสารวินนะครับเขตพม่านะขวามือเราก็จะเป็น วนอุทยาน น้ำตกแม่สุรินนะครับ ตอนนี้ก็ชมพื้นที่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับฝั่งนู้นครับฝั่งภูเขาจะเป็นคะน้านะครับ คะน้า จุด แม่สะเรียงนะครับก็จะมีด่านตรวจปกตินะครับ ด่านตรวจเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ชายแดน พื้นที่ชายแดนที่ติดกับพม่าพม่ามีชนเผ่า มากนะครับชนเผ่ามากมาย แต่ถ้าชนเผ่าที่มาอยู่ฝั่งประเทศไทยก็จะมี กลุ่มใหญ่ๆนะครับจะมีกลุ่มไทยใหญ่ มูเซอร์ บาลอง ดีซอ ปากากยอ เป็นต้นนะครับแล้วก็ชาวเย้าเย้าจะอยู่ทางทางพะเยาถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เราก็อยู่สูงสุดพอๆกับยอดเขาลูกที่เห็นข้างหน้านะ ครับมีปลูกคะน้าปลูกเอ่อพืชการเกษตรอยู่บนยอดดอยนู้นนะครับมองเห็นลิบๆ ครับเรากำลังวิ่งอยู่บนสันภูเขานะครับ ทางซ้ายมือสุดลงไปในเหวข้างด้านล่างนะจะเห็นเป็นหมู่บ้านนะ อยู่ลึกๆอยู่ในก้นเหวข้างล่างโน้นนะ ตรงนี้ก็เจอทางลงเป็นจุดแรกนะครับดังนั้นตั้งแต่เดินทางมาเป็นทางขึ้นตลอดนะครับตั้งแต่อำเภอจอมทองเป็นต้นมาผ่านอำเภออมก๋อยแล้วจนมาถึง แม่สะเรียงนี้นะ ตอนนี้เป็นจุดแรกที่เป็นทางวิ่งลงนะ เป็นทางลงอีกเป็นระดับที่สองนะระดับที่สอง ถ้ามองไปทางไหนซ้ายขวาก็เห็นแต่ภูเขาสลับซับซ้อนอยู่ตลอดเส้นทางนะครับช่วงนี้ สองร้อยกว่ากิโลนะครับ ครับดูวิวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของแม่ฮ่องสอนนะครับจุดแรกอันดับหนึ่งเลยคือ <coughs> พระธาตุดอยกองมูนะครับ อันดับสอง วัดถ้ำก่อ อันดับสามนะครับวัดจองคำหรือวัดจองกลางนะครับอันดับที่สี่ปางอุ๋ง อันดับห้า ภูโคนคันที่ขับครับ อันดับ หก อุทยานถ้ำปลา อันดับเจ็ด บ้านน้ำเพียงดิน อันดับแปด บ้าน มั่งไมโครเวฟ อันดับเก้า สะพาน ชูตองเบ้ อันดับสิบนะครับบ้านรักไทย ต่อไปก็ทุ่งดอกบัวตองซึ่งระยะทางที่ผ่านมาก็จะเห็นอยู่ประปราย ครับ อันดับที่สิบสองอุทยานน้ำตก นะครับ สิบสามภูชีเพอ สิบสี่ศูนย์จีนยุนนานนะครับ อันดับสิบห้า อุทยานแม่น้ำห้วยน้ำดัง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่คนมาท่องเที่ยวกันมาก อันดับสิบหกนะครับวัดศรีดอนชัยก็จะคล้ายๆกับทางในเมืองของเชียงใหม่นะครับ อันดับสิบเจ็ดนะครับอุทยานแก้วโกมล อันดับสิบแปดอุทยาน แม่เงา อันดับสิบเก้านะครับ ดอย พุยโค อันดับที่ยี่สิบ ถ้ำน้ำรอดนะครับ ก็ นำท่านให้รู้จักคร่าวๆ เพื่อว่า <coughs> จะได้ มี ขอบเขตความคิดนะครับ แล้วก็จินตนาการว่าจะเลือกไปทางไหนก็ดี ครับมองไปมองมาก็เห็นแต่ภูเขา นะครับต้นไม้ ก็ แสดงความยินดีกับแม่ฮ่องสอนที่ได้เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็จะขอนำเสนอยุติการนำเสนอ ตอน การเดินทางจากเชียงใหม่ขึ้นแม่ฮ่องสอน ผ่าน อมก๋อยผ่านจอมทองอมก๋อยแล้วก็จุดนี้ มาถึงเขตแม่สะเรียงนะครับ และยังไม่ถึงตัวเมืองและจะนำเสนอท่านต่อไปโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืม คลิกคำว่าติดตามใต้วิดีโอนะครับสวัสดีครับ